สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Big Muscle GoAway ครับเพื่อนๆและคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ Big Muscle Go Away คลิปของพี่วิทย์วันนี้ก็เป็นไลฟ์สไตล์เรียบง่ายครับ ก็คือพี่วิทย์อยากจะนำพาทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ย้อนวัยของพี่วิทย์นะครับ กลับไปสู่ในช่วงของยุค 90 ก็คือพี่วิทย์มีความทรงจำดีๆสำหรับห้างอยู่ห้างหนึ่งก็คือเป็นห้างยุค 90 ที่เป็นยุครุ่งเรืองของห้างเขาเลยทีเดียว ชื่อห้างพาต้าปิ่นเกล้าก็คือตอนนี้ครับห้างพาต้าเนี่ยปิดปรับปรุง renovate อยู่แต่ว่ามีอยู่ส่วนหนึ่งซึ่งเป็นเขาเรียกไฮไลท์สำคัญของพาต้าปิ่นเกล้าเลยนั่นก็คือสวนสัตว์ก็สมัยเด็กๆคุณพ่อคุณแม่พี่เคยพาเนี่ยพี่วิทย์เนี่ยไปเที่ยวสวนสัตว์ที่พาต้าปิ่นเกล้ามา ตอนนี้ยังอยู่ครับแล้วก็ reno เขาเรียกอะไร renovate เสร็จแล้วพาต้าไอสวนสัตว์พาต้านะครับเปิดทั้งหมด 2 ชั้นเต็มแล้วสมัยเด็กๆพี่วิทย์เคยเข้าไปเที่ยวอยู่ก็คือมันเปิดทั้ง 2 ชั้นเลย แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งพี่วิทย์เข้าไปเมื่อปีที่แล้วมันเปิดแค่ชั้นเดียว ตอนนี้เปิด 2 ชั้นเรียบร้อยที่ renovate เสร็จแล้วเป็นกระแสใน TikTok อยู่พี่วิทย์อยากจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกัน ถ้าเกิดน้องๆหลาย ๆ คนถ้าเกิดช่วงปิดเทอมหรือว่าไม่รู้ไปเที่ยวที่ไหน อยากได้เสพธรรมชาติใกล้ๆกรุงเทพก็สามารถเข้าไปเที่ยวที่พาต้าปิ่นเกล้าได้สวนสัตว์เขาจะเป็นยังไงสัตว์เยอะแค่ไหนหรือว่าเขาเรียกอะไรมีอะไรบ้าง เดี๋ยวติดตามกิจกรรมพาต้าปิ่นเกล้าสวนสัตว์ในพาต้าวันนี้ของพี่วิทย์กันครับเป็นอะไรที่ไลฟ์สไตล์ชิลๆย้อนยุคสัก 90 90 นั่นเอง ก็ยุคนั้นพี่วิทย์ก็ยังเด็กเล็กๆอยู่เลยพ่อแม่พาเดินต๊อกต๊อกต๊อกไปเที่ยวดูคิงคองตอนนั้นมีอยู่ 2 ตัวตอนนี้เหลือกี่ตัวเดี๋ยวไปติดตามรับชม ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของพาต้าปิ่นเกล้าเลยทีเดียว ติดตามรับชมครับ ก่อนรับชมคลิปพี่วิทย์วันนี้นะครับขอฝากไว้ก่อนเลยสปอนเซอร์พี่วิทย์อารอนเทคที่สุดของความแข็งแกร่งสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะมองหา ที่จะซื้อหาเครื่องออกกำลังกายดีๆสักชิ้นหนึ่งไว้สำหรับออกกำลังกายเพื่อ พัฒนาสุขภาพหรือว่าสร้างสุขภาพที่ดีสร้างบุคลิกภาพที่ดีนะครับสามารถไปอุดหนุนของอารอนเทคกันได้นะครับมีตั้งแต่ accessory ไปจนกระทั่ง home use fitness use ต่างๆ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าก็ไปดูสินค้าที่สอดคล้องกับลักษณะการใช้งาน เพื่อที่ให้ท่านออกกำลังกายกันได้อย่างปลอดภัยและก็ได้สุขภาพด้วยนะครับหรือถ้าเกิดเพื่อนๆมีbudget ต้องการทำธุรกิจฟิตเนสซื้อเข้าองค์กรสโมสรหน่วยงานราชการคอนโดอะไรต่างๆสามารถเข้าไปสั่งซื้อสินค้าที่เป็นเกรด commercial นะครับมีสินค้ามากมายหลายอย่างให้เพื่อนๆได้เลือก สั่งซื้อกันเลยทีเดียว สามารถเข้าไปดูสินค้าจริงๆ ได้ที่โชว์รูม ปัจจุบันมีด้วยกันทั้งหมด 8 สาขานะครับ มีที่เชียงใหม่นะครับ ที่ขอนแก่นศรีราชากรุงเทพแจ้งวัฒนะ นครราชสีมา แล้วก็สาขาล่าสุดที่เพิ่งเปิดไปนั่นคือที่อยุธยานะครับ สะดวกที่ไหนไปที่นั่นครับ ไปทดลองสินค้าจริงๆ เพื่อที่จะอะไร ตรงกับความต้องการการใช้งานนะครับ แล้วก็ตัดสินใจสั่งซื้อจะได้คุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ทุกคน และสปอนเซอร์อีกเจ้าของพี่วิทย์นั่นก็คือน้ำหอมมนตาเทพนะครับ เดี๋ยวพี่วิทย์จะทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับน้ำหอมมนตาเทพนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็นสายมูนะครับห้ามพลาดเลยเพราะว่าน้ำหอมมนตาเทพเป็นน้ำหอมของคนสายมูนั่นเอง ด้วยกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็จริง ๆ แล้วน้ำหอมมนตาเทพเป็นน้ำหอมที่เขาเรียกอะไรสายมูอยู่แล้วครับก็คือผ่านกระบวนการกรรมวิธีต่างๆ ทางด้านเชิญเกจิอาจารย์ดัง ๆ มาทำกระบวนการพิธีต่างๆ ผ่านการปลุกเสกต่างๆ เพื่อทำให้น้ำหอมมี คุณสมบัติมากยิ่งขึ้นก็คืออาจจะช่วยในเรื่องของเจรจาพาทีทางด้านธุรกิจก็ประสบความสำเร็จง่ายขึ้น หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการเป็นที่รักเป็นสำหรับเป็นที่หลงไหลสำหรับใครที่ได้กลิ่นนะครับ ก็อาจจะได้เพื่อนฝูงที่มากยิ่งขึ้น ก็ลองสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบทางด้านสายมูต้องการเสริมความมั่นใจเสริมบุญบารมีก็สามารถไปลอง สั่งซื้อมาลองทดลองใช้ทดลองกลิ่นของมนตาเทพได้ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเข้าไปรับชมคอนเทนต์ของพี่วิทย์วันนี้กัน ทุกคนตอนนี้พี่วิทย์ก็ซื้อบัตรเสร็จแล้วครับนี่บัตรเข้าสวนสัตว์นะครับคนละ120 บาทแล้วก็วันนี้พี่วิทย์มีเพื่อนแล้วก็มีแขกรับเชิญด้วยครับนี่ครับผม อยู่กับคุณยูมิแล้วก็น้องไมดะอยู่ในช่อง
ส้มตำชาบูโชว์ยูนะครับ
นี่ ฝากไปติดตามสับตะไคร้กันได้นะครับผมเป็นกิจกรรมไลฟ์สไตล์เหมือนกันมีกินมีเที่ยวเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปเที่ยวกันสวนสัตว์กันครับว่าวันนี้ไปติดตามกิจกรรมของพี่วิทย์แล้วก็น้องไมดะแล้วก็คุณยูมิกันครับว่ามีอะไรกันบ้างเนาะเดี๋ยวพาไปชมคิงคองกันครับทุกคนต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ สวนสัตว์ของพาต้าครับตอนนี้ renovate เสร็จแล้วก็คือเปิด2ชั้นแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือมีทั้งชั้นติดแอร์ชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนเดี๋ยวไงฝากไปติดตามว่ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวพี่วิทย์จะพาไปเที่ยวกันครับไปครับ ทุกคนพี่วิทย์ขอโทษด้วยนี่น้องสุดหล่อของเราชื่อน้องยูษะดะเนาะใช่ไหมอันนี้ถูกต้องเนาะ พี่วิทย์เอ่ยชื่อผิดไปต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยก็คือน้องเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรลูกครึ่งญี่ปุ่นครับมีคุณพ่อเป็นคนไทยเดี๋ยวพี่วิทย์ให้ดูคุณพ่ออีกทีนึงนี่ขออนุญาตครับ คุณต้นนั่นเองนี่เดี๋ยวนี้คุณต้นมาเป็นตากล้องให้เราด้วยยังไงเดี๋ยวฝากติดตามกิจกรรมเราวันนี้กันครับไปครับ นี่ทางขึ้นก็เพื่อนๆหลังจากที่ซื้อตั๋วแล้วนะครับก็สามารถที่จะเดินเข้ามาตามทางได้เลยครับก็ตามทางเข้ามาครับ ทางเข้าก็จะเล็กๆแคบๆหน่อย อันนี้เรามาอยู่ในโซนของชั้น6นะครับ ชั้น6ก็นี่เลยเช็คอินแรกเพื่อนๆนะ ด้านหลังก็จะมีจุดเช็คอินครับสามารถที่จะเข้ามาถ่ายรูปได้ เย็นไหมน้องยูษะดะเย็นสบายเลยเนาะเดี๋ยวเราจะมีโซนร้อน outdoor ข้างนอกด้วย นี่เราอยู่ที่ สบายสบายครับผม ไปครับเดี๋ยวเรา อันนี้งูอะไรยูษะดะ ทุกคนหายากมากครับนี่ถ้าเกิดแถวบ้านที่เรียกว่างูงวงช้าง หายากหายาก อันนี้ปลาหวาย
เต่า
เต่าหวาย
ดีเลยไม่ตัดดี
อันนี้ก็เต่าโอ้โหตัวนี้น่ากลัว ตัวนี้ก็เต่าทุกคนเบ้อเร่อเลย
เราเต่าป่า
เขาจัดการคือสวนสัตว์ตอนนี้เขาจัดการดีขึ้นมากเลยทุกคนก็สะอาดมาก ว้าว หน้ามืดเลยทุกคนแต่ข้างในนี่สวยมาก น้องนีโม่เต็มเลย ไม่ใช่นีโม่ ในนี้จะมืดๆหน่อยนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยววิทย์ให้ดูโซนนู้น เดี๋ยวให้ดูโซนนี้ครับทุกคน ตัวใหญ่มาก ท่องเที่ยวไปเรื่อยครับทุกคนวันนี้พี่วิทย์พาเดินทัวร์ <laughs> เอาเลยครับขออนุญาตครับ ปลาอะไรอ่ะน้องยูษะดะ เฮ้ยแต่จริงๆตัวมันใหญ่อ่ะเนี่ยตัวเนี้ยอยู่ในตู้ตัวนี้เดียวสวยสีขาวสวยดีทุกคนมันเป็นปลาเผือกอ่ะ วันนี้จัดตู้สวยมาก
20
ปลา โอ้โหอีกัวน่า เพียบเลย ตอนนี้กลับมาก็ใกล้เคียงของเก่าแล้วทุกคน นี่น้องยูษะดะชอบ เอาเลย <laughs> อันนี้เกือบเหมือนสมัยก่อนแล้วเนาะ
ครับ
สมัยก่อนนี่ผมจำได้ว่าชั้นล่างนี่งูจะเยอะ
เอาจริงๆไม่มีผมนี่ครั้งแรกเลย
อ๋อเหรอ
ไม่เคยขึ้นมาวันนี้เลยนะ
อ๋อ
อยู่แต่ข้างล่างกินข้าวกลับบ้าน
ว้าว <laughs> ตัวใหญ่มากใช่
ที่จุดนี้ตกดี
ครับ ให้อุ้มกล้าอุ้มไหมน้องยูษะดะ น่ากลัว
อยากอุ้มงูมาก
เดี๋ยวข้างบนมีข้างบนน่าจะมีงูใช่ครับ ไม่น่าครับเขาเลี้ยงมาเชื่องข้างบน
เขาไม่เขาเชื่อมแต่เขางับหัวเลยครับ
เออ
ไม่ใช่
ผมเองยังไม่ค่อยกล้าเลยกับสัตว์พวกนี้ ทุกคนตอนนี้ก็ คือสวนสัตว์เปิดสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับ ก็คนจะเยอะหน่อยให้ดูบรรยากาศ คนจะแน่นเลย ไม่ก็ไม่ถึงก็แน่นนะ ก็ เดินสบายๆชิวๆมีโซนอาหาร อันนี้เป็นเต่าบกทุกคนตัวเบ้อเร่อเลย เห็นไหม เต่าบก
มีรูปเอจิค่ะเชิญได้เลยนะคะเข้าไปได้เลยเข้าไปเลยค่ะ ด้านในได้เลยนะคะการแสดงประตูของเราให้เปิดตลอดเวลานะคะเราจะ
แปลกดี อันนี้เราก็เดินรอบเกือบจะครบรอบแล้วครับชั้นล่างก็จะมีทั้งสัตว์เขาเรียกอะไรสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์เลื้อยคลาน แล้วก็รู้สึกจะมีพิพิธภัณฑ์พวกโครงกระดูกด้วยครับทุกคน อันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ งูเหลือม วิ่งงูเหลือมสีนี้เหรอ พี่วิทย์คนบ้านสวนยังไม่รู้จักเลยเนี่ยสีนี้ทุกคนเคยเห็นไหม ตัวใหญ่มาก
กินไก่จะได้ ดูสบัด
อันนี้ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
ね、そうだね。ต้องกินเยอะๆเลย
ยูมิสเนกนะคะคนละ40 บาท
ฮะ
ใหญ่
หยอดที่กล่องเติมพลังได้เลยนะคะเชิญได้เลยค่ะ
ตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นตู้ของเต่าบกนะทุกคนก็
ของเติมพลังวันนี้นะคะจะเป็นค่าอาหารและค่ายานะคะ
พวกนี้จะอายุยืนมากๆทุกคนก็
ให้กับสัตว์ในสวนสัตว์ของเราทุกตัวเลยเชิญเลยค่ะ
ตัวเต็มที่น่าจะร่วมๆ100 โล แล้วนี่
เชิญเลยค่ะการแสดงของเรา
ปลาช่อนงูเห่าเฮ้ยหายาก
ใกล้จะปิดประตูแล้วนะคะ
อันนี้ปลาช่อนงูเห่าทุกคน
ที่นั่งเต็มท่านผู้ชมดูโซนด้านหลังกันได้เลยนะคะการแสดงวันนี้มีรอบเดียวเท่านั้นค่ะ
คือตัวเบ้อเร่อเลย ปลาช่อนงูเห่า
ปลาช่อนงูเห่า
เชิญเลยนะคะ
ผมได้ยินชื่อมานานนะเพิ่งเคยเห็นตัวจริง
รับชมกันได้ดูได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ใหญ่มาก ป๊อปปูล่าน้ำมัน
ถ้าใครอยากถ่ายภาพกับลุงทอมไททันและมิสเนกยังถ่ายได้อยู่นะคะตอนนี้ก็มีคนละ40 บาทหยอดที่กล่องเติมพลังได้เลยนะคะ
หลุมปลาช่อนสัตว์แปลกๆเยอะเลยทุกคน มาเปิดหูเปิดตาดิ
กล่องเติมพลังนี้จะเป็นค่าอาหารและค่ายาให้กับสัตว์ในสวนสัตว์ของเราทุกตัวเลยค่ะ
อันนี้ก็เหลือแต่ฟอสซิลแล้วครับตัวใหญ่
持ってるんじゃないかな。
อันนี้เป็นฟอสซิลให้ดู เลยเพื่อนๆเลยต้องบอกว่า เขาท ทำได้ดีนะ อย่างชั้นล่างนี่ก็ อากาศดีครับสดใส
เชิญเลยค่ะ อีกไม่กี่นาทีการแสดงด้านในจะเริ่มแล้วนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะด้านในค่ะ เรียนเชิญได้เลย Exotic ยังมีเวลาอยู่นะคะ อีก 3 นาทีนะคะ ถ่ายภาพกับ blue ball python ของเรานะคะ และ milk snake
เป็นไงบ้างครับ
ถ่ายภาพกันได้เลยน้องๆเดี๋ยวก็ถ่ายกันได้นะคะงูของเราไม่มีพิษค่ะ
เดี๋ยวเราจะเหลืออีกประมาณ 3 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่การโชว์ จะมีมายากล
งูของเราไม่มีพิษค่ะ
โชว์อยู่ในฮอลล์ข้างในเนาะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันได้ครับ ไปครับ เหลือ 3 นาที นี่ดูฟอสซิลก่อนนะครับ
ท่านใดสนใจรับชมการแสดงห้องภาวนาไดโนเสาร์พี่กอริลล่ากันได้เลยนะคะ ด้านหน้าห้องภาวนาเธียเตอร์ค่ะ ค่ะไม่
เยนโด
ท่านใดต้องการรับชมการแสดงห้องภาวนาเธียเตอร์เรียนเชิญเลยนะคะ
ใหญ่มาก เยอะเข้า
การแสดงมายากลใกล้เริ่มแล้วค่ะ
เพื่อนๆลองให้ดูกระเบน น้อง
เป็นการแสดงมายากลจากมิวเมจินะคะ
ยูษะดะยืนเลยอ่ะ
เรียนเชิญเลย
ยืนข้างๆเลยข้างๆยืนข้างๆยืนไว้
หรือท่านใดอยากจะถ่ายภาพนะคะที่โซน Exotic ของเรานะคะ
เห็นไหมเทียบ
ถ่ายภาพกับ blue ball python และ
เทียบตัวกว้างๆเห็นไหมเทียบกับน้องยูษะดะตัวเล็กเลยอ่ะ
milk snake นะคะ เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะคะถ่ายภาพกันได้เลยคนละ 40 บาทค่ะ
โคตรตัวโคตรใหญ่ทุกคนเป็นกระเบนราหูที่ตัวใหญ่มาก
หยอดที่กล่องเติมพลังของเราได้เลยนะคะสีเขียวทางด้านหน้ากล่องเติมพลังนี้นะคะ จะเป็นแสดงมายากลมิวเมจิค่ะเรียนเชิญได้เลยนะคะ
มายากลใช่ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่มายากลกันทุกคน นี่อันนี้คือห้องมายากลนะครับที่จะเป็นแสดงโชว์อีกประมาณ3 นาทีข้างหน้า
โอ้ย เล่นกันแล้วน้องเสียวเลยครับว่า ครับขอบคุณครับทุกท่านนะครับว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับโลกของมายากล หลากหลายรูปแบบครับปอภูมินาเธียเตอร์จัดให้ครับ กับการแสดงครับ หลากหลายรูปแบบ ในตามครับข้อนี้ครับ จากช่องเวิร์คพอยท์ครับ นี่ ครับเสร็จต้องลอยครับเข้า โอ้สวยงามครับ
ตอนนี้เราก็เสร็จจากชั้นล่างแล้วครับที่เป็นโซนห้องแอร์เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนกันครับไปตามทางไปเลย ข้างบนก็จะเป็นโซนที่เรียกว่าเป็นอีกอารมณ์นึงเลยทุกคนก็จะไม่มีแอร์ละ ดูสัตว์กัน โอ้ โห อันนี้กรงนก
โอ้อะไรอีกอะ
อะไรอ่ะ
นึกว่าตัวจริง
อ๋อเมื่อก่อนเขามีตัวจริงตรงนี้เยอะนะ
นิ่งไปแล้ว
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
นิ่งไปแล้ว นี่โยโย่
น้องยูษะดะให้อาหารไหม นี่ครับตอนนี้มาโซน น้องแพร
ชูลุยกันไปเนาะ
น้องเดินมุดเลย <laughs> ไม่แวะ เอาหนี มาแล้ว ก็ ดูให้ดูหน่อย นี่ครับน้องก็คือคอยหาอาหารอยู่ เห็นไหมอาหารขายไงครับ
ตะกร้าละ100ค่ะ
ตะกร้า100
ตะกร้ามี6ถุงค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ตะกร้าหนึ่งนะคะ
ครับ เดี๋ยวเราให้น้องยูษะดะกับคุณยูมิให้อาหารครับน้องๆ น้องขอใหญ่แล้วลูกเห็นไหมโอ้ยปากสั่นเลย โอ้ย ยูษะดะเข้าใกล้มิดเหรอ คุณยูมิดเหรอมา เห็นไหม โอ้ย น้องหิวนะเนี่ยดูปากสั่น ทางนี้บ้างทางนี้บ้าง ดูตัวล่าง โอ้โห อันนี้น่าจะแพะใช่ไหมครับแพะเนาะแพะหรือแกะ มีเขา โอ้โห ระวังมือนะครับ เดี๋ยวฟัน
เดินไปดูฝั่ง
แบ่งให้น้องๆตรงนี้มั้งเนาะ โอ้น้องนี้ เอาลูก แบ่งให้ตัวนี้มาเอา ให้น้องตัวเล็กมาเอาเฮ้ยทิชชู่อย่ากินนี่ลูก บัดแล้วกินนี่ เอ้า ไม่เอาเฮ้ยไม่กินทิชชู่อ่ะ โอเคขอบคุณครับมาแล้ว ขอบคุณครับ เลือกกันเลยลูก
อะไรไหมคะ
ยูษะดะมองกล้องหน่อยลูกยกนิ้วหน่อยสุดยอด นี่ เอาไปขอบคุณครับ
諦めない。キュウリが好きなの？いい音。これこれ。あ、この子だってキュウリ食べるから。
อันนี้เราเพิ่งมาถึงโซนแรกเองทุกคนก็ มาให้อาหารน้องๆแล้วต้องบอกว่า น้องๆดูท่าทางจะหิวกันอยู่แต่จริงๆก็ไม่หิวหรอกเพราะนักต้องเขาเรียกอะไรคนที่มาเที่ยวก็ซื้อของให้กันเยอะมากครับ โอ้โห นี่ อันนี้ตัวเบลเลอร์เลย อ้าว อันนี้ปลาตัวใหญ่มาก อันนี้เราจะมาถึงกรงคิงคองกันแล้วทุกคน นู่น อยู่ลิบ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 นั่นคนยืนเกาะกันเต็มเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่กรงคิงคองด้วยครับเต็มเลยนั่นคน เห็นไหม กิน ถึงแล้ว ย่านไกลๆพี่วิทย์ครับทุกคนโหแต่มันใหญ่ ตัวใหญ่มาก โอ้ยมาแล้วน้องเดินมา โอ้ย คือเขาตัวใหญ่มากทุกคน ถ้าเจอในธรรมชาตินะ ตัวนี้ที่จะวิ่งให้ไวที่สุด
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
ดูตัวมันสิทุกคน โคอามันล่มเลย นู่นละ โคตรใหญ่ โอ้ย ระวังนะครับทุกคน โอ้ที่ส่วนสำหรับกรงคิงคองคนก็จะมาลุมกันเต็มนะครับทุกคน นี่ เมื่อก่อนนี้มี2ตัวเนาะ น่าจะเสียบแล้วตัวนึงนานแล้ว เนี่ยไม้ไก่
โอ้นี่ใกล้เลย
เขาให้อาหารหนูยักษ์ทุกคน เต่าเข้าไปย่างด้วยเอา ตัวโคตรใหญ่ทุกคน โหตัวเบ้อเร่อเลย คาปิบาร่า ตัวโคตรใหญ่
ใหญ่มากน่ารัก
มันสายพันธุ์มันก็คือหนูนะทุกคนแต่ตัวมันใหญ่อะ
นึกว่าตัวเล็กๆเหมือนกัน
โอ้โหหนูอะไรตัวขนาดนี้มันเป็น
ใหญ่นะพี่
สายพันธุ์หนึ่งของหนู
นึกว่าตัวเล็กๆไม่ใช่นะใหญ่
ตัวเบ้อเร่อเลย ตามชื่อเลยทุกคนคาปิบาร่าแบบเป็นหนูยักษ์นะตัวตึงเลย จากทวีปแอฟริกา นี่น้องหนักน่าจะมี 60-70 โลทุกคน
เก่งเลย แม่ โอ้ มาได้ไง
อ๋อนี่ไงกะปิดารากันน้ำไปไหนนะ
เอาไปไหน
ไปเดินไปตามกันน้ำมา
ตอนนี้เราก็ดูคิงคองมาพอสมควรแล้ว แล้วก็เกือบจะเดินครบรอบนะของชั้นบนแล้วครับทุกคน โอ้ยตายแล้วมาเจอม้าแคะมาเจอน้องหมู ชื่อน้องหมู น้องหมู น้องหมู แต่ตัวไม่หมูแล้ว ตัวเบ้อเลย
โอ้
โอ้ยน้องหมูแต่ตัวไม่ ตัวเบ้อเลยทุกคน
รับเกียรติ
หมูโคตรเบ้อเลย
แต่อันนี้
หมูตัวใหญ่มากทุกคน
เออ
สัตว์เยอะทุกคนสัตว์เยอะอยู่ อันนี้ก็มาแพะแล้วครับ แพะหรือแกะนี่แหละ
แพะ
แพะนะครับ
แกะหรือเปล่าพี่
<laughs> ผมก็ไม่แน่ใจ
ขนมัน
ผมไม่แน่ใจ
เออ
น่าจะแพะนะแพะหรือแกะ
น่าจะแกะพี่ขนมันแนวนี้นะ
แกะมันจะใหญ่กว่านี้ป่ะ หรอหรือมันตัดขนไป
<laughs> งงเลย
น้องก็ยืนหน้ามาขออาหาร นี่กรงหนึ่งเพียบเลย กลิ่นแรง
อืม
ดีครับ
กลิ่นแรงเลยนะ อือหือ
กลิ่น คือฉี่น้องเขาจะกลิ่นฉุนหน่อยทุกคน สัตว์แปลกๆเยอะเลย โอเคเลยอ่ะทุกคนถ้าเกิดใครจะมาก็มาได้นะพี่วิทย์ว่า มันก็คือ ธรรมชาติใจกลางเมืองละ สัตว์เยอะมาก นี่ คุณ ยูมิก็ยูษะดะชอบว้ายระวัง อันนี้เราใกล้จะครบแล้วมั้ง ใกล้จะครบ
โอลิว่าโคลิเตอร์ โอลิว่า
อ้าววันนี้เรามาโซนนกทุกคนมาตอนนี้เรามาที่โซนนกอินทรี ก็ไกลๆเนาะ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะ เพราะว่า GoPro มันซูมไม่ได้เนาะ โอ้นี้กระพือปีกสวยอะ น่าจะมีความเร็วสูงมากเนาะเพราะมัน สายตาโคตรเอาเรื่องอะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปโซนเต่าต่อ